นี่ขายข้าวเปียก
อืม
เป็นแบรนด์ของสินค้าเอง
อะไรอ่ะ
ก๋วยจับยวนก๋วยจับยวน
กาแฟเหรอ
อ่า ไม่ใช่กาแฟพี่ก๋วยจับ ก๋วยจับยวน
ทำไม
ก๋วยก๋วยจับยวน
กาแฟ อ่า
เส้นข้าวเปียกอ่ะ
อ๋อ อาหารเสริม
ใช่เพราะว่าตอนนี้ไปทำ เกี่ยวกับพวก
อะไรอ่ะขายยังไง
ของกิน ใช่สามสามห่อร้อยพี่ห่อเดียวก็สามสิบห้าบาท ใช่
อืม
อ่าชนะชนะพี่อ่างเป็นครั้งแรกเลย
นี่ไงชนะแล้วเย้เย้เย้
เอ้ ย สวัสดีครับ
ครับ
อาหารเสริม น้องขายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหลังไม่ได้
เดี๋ยวหลังไม้นะเดี๋ยวพี่หลังไม้ไป
ก็ห่อหนึ่งอะพี่ห่อหนึ่ง ได้ได้ห่อละสามสิบห้าบาทนะเพื่อนๆอ่าถ้าเกิดสามห่อร้อยขอบคุณพี่อ่างนะพี่นะ
กินแล้วหล่อเหมือนดีเจก็พอ ด
กินแล้วหูล่อกว่าดีเจแน่นอน
ดูเสื้อคอปกให้พี่หน่อยนะ สีเหลืองกับสีชมพู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับพี่เสื้อ
ส่งอะไรขาวดำมาพี่ไม่ชอบ
อ๋อ
พี่จะ
ครับผม
พี่พี่ชอบสีสี
เป็นเส้นข้าวเปียกนะครับ เส้นข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บยวนนะครับ ห่อละสามสิบห้าบาทอุดหนุนดีเจได้นะสามห่อร้อยนะครับ แล้วก็ส่งต่างจังหวัดด้วยนะส่งต่างจังหวัดด้วย อย่าลืมนะครับใครหิวนะครับฟังเพลงแล้วหิวนะครับ ก็ เอฟก๋วยจั๊บของดีเจไปได้นะครับก๋วยจั๊บยวนนะนี่สามสิบห้าบาท เป็นสินค้าทางร้านเองนะเป็นสินค้าทางร้านเอง เป็นเป็นแบรนด์ของดีเจเองนะ